สนับสนุนโดย น้ำดื่มคอป น้ำดื่มธรรมชาติ บริษัท ทอมมอส จำกัด
ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับต้อนรับคุณเข้าสู่ริมทาง ชาแนล ครับผมสกลวัฒน์เล่าข่าวกับกาแฟดำยามเช้าๆนะครับทานกาแฟกันไปก็คุยกันไปนะครับสรุปแบบ สบายๆนะฮะ นะครับวันนี้เช้านี้นะครับเห็นมีหลายๆคนก็ตามเรื่องเกี่ยวกับสิ่งที่สวยๆงามๆนะครับนั่นคือการประกวด Miss Universe นะครับของสาวไทยคนหนึ่งที่ถือว่าเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กัน เยอะทีเดียวนะครับ ก็คือคุณแอนชิลีนะครับแอนชิลีเป็นใคร หลายคนก็อยากทราบนะครับแอนชิลี นะครับมายังไงเป็นลูกครึ่งอะไรนะครับทำไมพูดภาษาอังกฤษแบบ มาเต็มจัดเต็มนะครับก็ วิพากษ์แอนชิลีสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับจริงๆแล้วแอนชิลีเป็นคน ที่หน้าตาสวย ความมั่นใจสูง นะครับแล้วก็รูปร่างจะว่ากันไปแล้วก็ เป็นพิมพ์นิยมอะครับไม่ถึงขนาดนะครับผอมหรืออ้วนจนเกินไปนะครับแต่จะว่ากันไปแล้วสเปคหรือว่ารายละเอียดของผู้ที่จะเข้าร่วมประกวดในระดับ Miss Universe เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเขาจะไปตั้งมาตรฐาน นะครับการเข้าประกวดนางงามเนี่ยมันต้อง perfect ทุกเรื่อง นะครับแต่เผอิญว่า แอนชิลีนะครับเคมิสเนี่ยลูกครึ่งไทยออสเตรเลียเนี่ยเขาเป็นคนที่ เขาบอกว่าจริงๆแล้วก็ไม่จำเป็นนะครับในเรื่องของการประกวดนางงามคำว่านางงามมันหมายรวมถึงสิ่งที่สวยงามที่เกิดขึ้นจริงๆนะครับเป็นธรรมชาติสวยงามจากจิตใจคำพูดและก็กริยาท่าทางนะครับแล้วก็รูปร่างของตนเองนั่นคือสิ่งที่นะครับแอนชิลีเคมิสได้บอกไว้นะครับเราไปตามดูกันหน่อยแล้วกันนะครับว่าเธอเป็นใครมาจากไหนยังไงนะครับการประกวดของนะครับกองประกวด Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับในรอบตัดสินเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมที่ผ่านมาศูนย์ประชุมและนะครับที่ศูนย์ประชุมนะครับแสดงนานาชาตินงนุชพัทยาผลปรากฏว่าแอนชิลีสกอตเคมิสสาวลูกครึ่งไทยออสเตรเลียเนี่ยวัย ยี่สิบสอง ปีคว้ามงกุฎในปีนี้ไปครองพร้อมกับได้เป็นตัวแทนประเทศไทยไปประกวด Miss Universe สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ประเทศอิสราเอลต่อไป นะโอ้มีการประกวด Miss Universe ที่อิสราเอลนะครับนี่เป็นครั้งแรกๆเลยนะครับสำหรับประวัติแอนชิลีสกอตเคมิสสาวลูกครึ่งไทยออสเตรเลียนั้นก็คืออายุ ยี่สิบสอง ปีในการมีคุณพ่อเป็นชาวออสเตรเลียแม่เป็นคนไทยจบระดับมัธยมปลายจากโรงเรียนนานาชาติ เอ็น ไอ เอส ที และจบการศึกษาระดับปริญญาตรีสาขาสังคมวิทยาถึงว่าตอบคำถามได้ดีนะครับคณะรัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยซิดนีย์ นะครับซิดนีย์นี่ใครก็รู้นะครับว่าเป็นมหาวิทยาลัยที่แบบ สุดยอดนะครับสุดยอดนะแล้วก็เก่งในเรื่องของหลากหลายแขนงวิชาใครไปเรียนที่มหาวิทยาลัยซิดนีย์ได้ถือว่าเก่งมากนะครับ ปัจจุบันมีอาชีพเป็นนางแบบก็คือ Curve Model หรือนางแบบ plus size คือสาวอวบนั่นเองอ้าวนะครับมันมีต้นแบบมานะครับแอนชิลีก็คือเข้าร่วมการแข่งขันการประกวด Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยภายใต้คอนเซ็ปต์ Real Size Beauty นะครับซึ่งเธอมีความภูมิใจในรูปร่างของตัวเองมากๆและมีความสุขกับสิ่งที่เป็นอยู่จนสุดท้ายก็สามารถเอาใจเอาชนะใจคณะกรรมการคว้ามงกุฎไปครองได้สำเร็จนะครับและก็ถึงแม้ว่าจะมีกระแสดราม่านะครับเกิดขึ้นมากมายแอนชิลีก็บอกว่าการวิพากษ์วิจารณ์รูปร่างสามารถทำได้ท่าทางการเดินของเธอก็สามารถทำได้ครับเธอยอมรับได้นะครับแต่ว่าอย่าวิพากษ์วิจารณ์ถึงขนาดรุนแรงมากจนเกินไปจนให้จนให้เกิดความรู้สึกว่า มันมันไม่มีความ มั่นอกมั่นใจในการที่จะไปประกวดแต่ก็ยังไงเสียนะครับก็มีหลายส่วนที่ออกมา ปกป้องแอนชิลีโดยโดยบอกว่า ทำไมหลายคนถึงไม่ชอบดูแอน ในลักษณะที่เป็นอยู่ณปัจจุบันทำไมถึงไปชื่นชอบสาวงามที่เข้าประกวดเนี่ยต้องดูดไขมันเสริมหน้าอกนะครับแล้วก็มีความไม่เป็นธรรมชาติเตรียมมาทุกเรื่องนะครับแอนชิลีเขาค่อนข้างที่จะแอนตี้ในเรื่องนี้นะครับคือไม่เป็นธรรมชาตินั่นเองขณะเดียวกันเรื่องน้ำหนักส่วนสูงของสาวแอนชิลีเคมิสเจ้าของตำแหน่ง Miss Universe สองพันยี่สิบเอ็ด ก็มีบางกลุ่มวิพากษ์วิจารณ์ว่าเมื่อเอาน้ำหนักส่วนสูงของเธอเนี่ยส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม สูงมากนะครับสูงมากนะครับน้ำหนัก เจ็ดสิบเอ็ด มาคำนวณค่าดัชนีมวลกาย บี เอ็ม ไอ แล้วเนี่ย บี เอ็ม ไอ จะออกมาประมาณ ยี่สิบเอ็ดจุดสองศูนย์ อยู่ในเกณฑ์ปกติมีมาตรฐานสะสมส่วนเกินไม่ได้เกินแต่อย่างใดนะครับแต่ดัชนีมวลกายเนี่ยนะครับน้อยกว่า สิบแปดจุดห้า น้ำหนักต่ำกว่าเกณฑ์ด้วยซ้ำไป นะครับถือว่าสมส่วนแต่ว่าเรื่องนะครับน้ำหนักเกินนั้นอาจจะอ้วนมากกว่านะครับปกติไปสักประมาณ สามสิบ ประมาณนั้นนะครับ ซึ่งซึ่งแอนเองก็ยอมรับนะครับก็บอกว่าก็สวยอย่างเป็นธรรมชาติแบบนี้คือแอน แอนชิลีเคมิสเรารอดูนะครับว่าเช้าวันนี้เนี่ยก็จะมีการประกาศนะครับในเรื่องเกี่ยวกับการชิงตำแหน่ง Miss Universe สองพันยี่สิบเอ็ด กลับมานะครับประกวดกันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับน้องแอนด้วยแล้วกันนะครับผมถือว่ายังไงเสียก็เป็นนะครับคนไทยยังไงเสียนะครับความมั่นอกมั่นใจนะครับคำพูดคำจารอยยิ้มที่หวานหวานสายตาที่เชื่อมนะครับเหมือนกับ ขนมถ้วยที่เธอมองก็โอเคครับรับได้ขนมถ้วยที่เธอมองก็หมายถึงว่า เธอเป็นคนที่ชอบขนมหวานนะครับเมืองไทยอยู่แล้วเวลามองปุ๊บเนี่ยก็จะมีความรู้สึกอยากกิน <laughs> ก็ก็โอเคครับรับได้เป็นกำลังใจเชียร์น้องแอนนะครับไม่ต้องไปสนใจอะไรทั้งนั้นนะครับใครจะยังไงไม่เป็นไรทำไปครับเดินไป keep going อย่านะครับท้อไปเรื่อยๆครับในขณะที่เราพูดเรื่องของแอนนะครับแอนชิลีสกอตเคมิสเนี่ยนะฮะ เราก็เปิดนะแวบ ไปดูเรื่องของคนที่ไม่ได้เรื่องได้ราวกันสักหน่อยก็แล้วกันไหนๆมาแล้วนะครับผมเปิดว่าไปหาประวัติมานะครับของสวที่มานั่งหลับกันในสภาโดยเฉพาะคนที่เดินชี้นิ้วชี้มือชี้ไม้ให้กับ พรรคก้าวไกลนะครับ ชี้นิ้วให้กับคุณปิยบุตร <coughs> นะครับประมาณนี้ นะนั่นก็คือ นะครับคนนี้นั่นเองก็คือคุณกิตติศักดิ์ รัตนวราหะนะครับก็เป็นคนกำแพงเพชร นะผูกไทสีแดงแจ๋เลยนะครับกิตติศักดิ์รัตนวราหะจากเดิมเนี่ยนะครับเขานั่งอยู่ในตำแหน่งเป็นสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาตินะครับ สนช นะครับที่เป็นคนคัดเลือกและนะครับคัดสรร บรรดาสวที่มานั่งหลับกันในสภานี่แหละนะครับเป็นกลุ่มผู้คัดเลือกคนนี้มาแล้วก็นะครับเป็นกลุ่มที่ชงต่อเมื่อมาเป็นสมาชิกวุฒิสภาแล้วก็ชงให้มีการแต่งตั้งศาลรัฐธรรมนูญโดยการคัดเลือกและเลือกสรร แปดถึงเก้า ที่นั่งที่นั่งอยู่บนบัลลังก์นั่นแหละครับศาลรัฐธรรมนูญที่เรากล่าวไปเมื่อหลายวันก่อน นี่แหละครับคือมูลเหตุว่าทำไมถึง ความยุติธรรมมันเลยไม่เกิดขึ้นในระบบการกลั่นกรองหรือว่าการบังคับใช้กฎหมายที่ไม่เท่าเทียม นะครับและก็ไปยุบเอากับพรรคนู้นพรรคนี้อะไรต่างๆตามการชงและการนำเสนอของนะครับทนายความกลุ่มสมาชิกวุฒิสภาสนชเก่านะครับท่านเป็นสนชเก่าท่านก็มานั่งเป็นสมาชิกวุฒิสภาด้วยนี่คือความไม่เหมาะสมในเรื่องของการบริหารจัดการภายใน นะครับ รัฐบาลชุดนี้นะครับนี่ก็คือ
ท่านประธาน ต้องต้องถอนประโยคเมื่อกี้ใหม่เลย
เราไปดูเรื่องการศึกษาหน่อยละกัน
ครับท่านประธานต้องวินิจฉัยให้ถอนนะครับ
ผม แวบไปนะครับไปดูเรื่องการศึกษาหน่อยว่าเอ๊ะทำไมเขาเขามีพฤติกรรมเหมือน ก้าวร้าวนะครับเชิงจะก้าวร้าวแล้วก็คำพูดคำจาเนี่ย ไอ้หนุ่มกำแพงเพชรเนี่ยผมถือว่าท่านอายุกับผมคงคงไม่ไม่ไกลกันมากนะครับแต่ผมมองว่า เรื่องของการใช้คำพูดวิธีความคิดเนี่ยของท่านเนี่ยรู้สึกว่ามันจะ มันจะไม่ค่อยถูกหลักถูกวิชานะครับเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ภาษานะครับ ท่านจบเนี่ย วุฒิการศึกษาที่สุดท้ายเลยก็คือ มัธยมศึกษาตอนปลายไม่ได้จบปริญญาตรีนะครับ นะครับและระดับ นะครับการศึกษามัธยมศึกษาตอนปลายหรือเทียบเท่าเท่านี้เองนะครับนะครับไปดูหน้าหนึ่งหน่อยแล้วกันนะครับไม่ได้ดูหน้าหนึ่งกันหลายวันนะครับเลือกตั้งผู้ว่ากทม มีสิทธิ์ที่จะเลื่อนนะครับเพราะว่าสัญญาณไฟเขียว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 มาเนี่ยนะครับจากภายในก็บอกว่าอาจจะดันไปนู่นเลยกลางปีหน้า ยังไม่ต้องพูดถึงตอนนี้ นะครับบุคลากรที่จะนำไปดำเนินการแข่งขันแต่ละพรรคยังเตรียมตัวกันไม่พร้อมมั้งนะครับหรือ นะครับ ทุนที่อยู่ข้างหลังบ้านยังไม่พร้อม เข้าใจใช่ไหมครับเข้าใจตรงกันนะนะครับใครที่มานั่งเป็นพรรครัฐบาลในขณะนี้เนี่ยก็มีทุนอยู่เบื้องหลัง นะครับทั้งนั้นแหละครับนะฮะเข้มสุ่มตรวจโอมิครอนในชุมชนแหล่งท่องเที่ยวนะครับนั่นก็คือการตรวจเรื่องของนะครับไวรัสที่กำลังเข้ามาเราอย่าไปปฏิเสธเลยครับไวรัสยังมีมาอีกสายหลายสายพันธุ์นะครับผมว่าเป็นหมื่นนะฮะ นะครับหาวิธีดีกว่าครับว่าจะทำร่างกายตัวเองให้แข็งแรงและก็ช่วยดูแลนะครับเกี่ยวกับประชาชนว่าอย่าไปนะครับอยู่ในกลุ่มเสี่ยงแค่นั้นเองนะฮะแล้วก็ด้านการท่องเที่ยวก็พยายามสกัดกั้นเรื่องนี้ให้ดีนะครับดูแลป้องกัน ชุดตรวจ เอ ที เค ก็นะครับนั่นก็คือภาพข่าวที่มันเกิดขึ้นวันนี้เสียชีวิตเกี่ยวกับโคโรนาเนี่ยยี่สิบสามนะครับติดเชื้อ สามพันสามร้อย นะครับก็ ถือว่าถือว่า น้อยลงไปเรื่อยๆยกเลิกไปนะครับนะครับสบคไม่ต้องแจ้งแล้วนะครับก็ ไม่เป็นไรนะครับวันนี้ผมขอประมาณนี้คุยกันคร่าวๆนะครับก็เจอกันแบบนี้ได้คุยกันแบบนี้ก็ต้องกราบขออภัยว่าบางทีข้อมูลอาจจะไม่ได้เยอะแยะมากมายนะครับสรุปประเด็นข่าวให้ฟังเท่านั้นเองนะครับเดินทางแมสแอลกอฮอล์ยังคงติดตัวไว้ตลอดน่าจะต้องชีวิตแล้วครับทั้งชีวิตนะอยู่กับมันให้ได้อยู่กับมันให้คุ้นนะครับยังไงก็โชคดีมีความสุขร่ำรวยทุกคนครับสวัสดีครับ